คลิปนี้ผมจะมาทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ทำต้นซากุระยักษ์กันดีกว่าครับทุกคนนะเป็นยังไงคือก็อยากจะทำต้นซากุระเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะพาเจ้าสนิฟเฟอร์เนี่ยไปอยู่ในที่ที่มันแบบว่าดีๆหน่อยผมก็เลยตัดสินใจที่จะสร้างต้นซากุระยักษ์ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเป็นบ้านเป็นแบบที่พักอาศัยของเจ้าสนิฟเฟอร์พวกนี้ผมขออนุญาตตัดต้นซากุระรอบๆบ้านให้หมดเลยดีกว่าเดี๋ยวปลูกคืนให้ทีหลังนะจ๊ะซึ่งการที่ผมจะทำต้นซากุระได้นั้นผมก็ต้องน่าจะต้องตัดต้นไม้มาเยอะเลยแหละเอาสักประมาณเท่าไหร่ดิ1กล่องใหญ่1กล่องใหญ่พอป่าววะประมาณ1กล่องใหญ่ก่อนนะครับคือด้วยความที่ต้นไม้นะถ้าอยากให้มันสวยนะต้องทำเป็นแบบนี้คือต้องการทำเป็นแบบนี้นะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องมีด้านไหนที่มันโผล่เป็นไม้สีแบบเนี้ยจะได้ไม่ต้องมีโผล่เนี่ยแล้วก็ในส่วนของดอกซากุระเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวต้องไปหาทำเลละเดี๋ยวผมขอฟาร์มซากุระแถวๆตรงนี้ก็แล้วกันนะ ได้มาแล้วนะครับ1ชักกระบอกก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมกะว่าคือตอนแรกกะว่าจะเอาแค่ไม้อะนะแต่ทีนี้ก็คือเห็นแล้วมันแบบจะเก็บอันนี้เลยก็ได้ด้วยเนี่ยเก็บไปพวกดอกซากุระพวกเนี้ยคือแบบว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเอาซะหน่อยก็ได้นะครับดอกซากุระซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มันติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าโฮของผมเนี่ยมันคือ Fortune ซึ่งก็ต้องไปตรงนู้นก่อนปิดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไป enchant hoe อันใหม่กัน craft hoe นะครับเปิบ Unbreak Efficiency IV ก็ได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมไปเอา silk touch ตรงหมู่บ้านก็ได้8นะครับไปเลยเยี่ยมมากไปเลยนะเอาแค่นี้พอนะไม่ต้องทำเป็น netherite ไม่ต้องทำหรอกพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็ทำการ ไม่ใช่ไอเวนผิดอันปึ๊บนี่ไงเป็นอะไรที่ satisfy เหลือเกินนะเดี๋ยวจะใช้วิธีการแบบว่าตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะตัดไม้ไปเรื่อยนะครับจนเต็ม2 shulker box ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ดอกซากุระถ้าได้มาเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นก่อนนะครับถ้าไม่พอเดี๋ยวก็ค่อยมาขุดเพิ่ม ในระหว่างที่ผมกำลังตัดต้นไม้อยู่เนี่ยก็มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับก็เลยหยิบ trident ขึ้นมาและปาเข้าหัว creeper ปุ๊บแล้วก็ให้มันระเบิดใส่พวก monster เพื่อที่จะได้เก็บหัวมาแต่ฝนตกฟ้าคะนองในครั้งนี้มันก็ไม่ได้นานเท่าไหร่นะครับฟ้าผ่าแป๊บเดียวก็หยุดแล้วก็เลยทำให้ได้หัวมาไม่เยอะแต่พอมันหยุดปุ๊บก็ไปตัดต้นไม้กันต่อทำหน้าที่ของเราให้มันเสร็จตรงนี้ก็ทำการตัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับและแว่น Ophtus ล่ะครับ ซื้อไปที่เรียบร้อยหรือยัง เพราะว่าถ้ายังไม่ได้ซื้อเนี่ยผมจะต่อยหน้าคุณ อันนี้เป็นโจ๊กเพราะที่จริงแล้วเนี่ยผมแค่จะมาบอกนะครับว่าตอนนี้ Ophtus เขามีโปรโมชั่นที่สนุกสนานมาให้ร่วมกันนะครับ ลุ้นนะครับเที่ยวเกาหลีเหนือนะครับสำหรับคนที่ซื้อแว่น Ophtus รุ่นใดก็ได้ ซึ่งทริปทัวร์เกาหลีเหนือเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไปกันง่ายๆนะครับ ก็เป็นทริปที่สุด Exclusive ก็จะมีแบบว่าทหารนะครับที่พาเราไปแบบว่าเที่ยวชมเมืองอะไรแบบนี้ ซึ่งก็ตีมูลค่าได้ประมาณ 30,000 บาทเลยนะฮะสำหรับทริปนี้ แต่เดี๋ยวก่อนผมรู้นะครับว่าหลายคนคงจะแบบว่า ถ้าเกิดว่าผมได้แล้วผมไม่อยากไปละครับทำไงดี ปัญหานี้แน่นอนมันต้องเกิดทาง Ophtus เนี่ยเขาก็แบบว่าเห็นปัญหาตรงนี้นะครับ ก็เลยสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการไปนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นี่ เพราะฉะนั้นแล้วหยิบมือถือขึ้นมานะครับ กดเข้าไปที่ Fanpage Ophtus หรือว่ากดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ สั่งซื้อแว่น Ophtus นะครับ พร้อมโค้ด PREMOUS รับส่วนลด 100 บาทนะครับผมและเรามาเที่ยวเกาหลีเหนือไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมขอเอานี้ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาในส่วนของดอกซากุระนะครับ เราไปทำส่วนต้นก่อนดีกว่า ซึ่งต้นซากุระนั้นผมจะทำสักตรงไหนดีเอ่ย เอ้ย ตรงนี้ใช้ได้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาทำกันตรงนี้เลยกันนะ เดี๋ยวผมต้องขอเคลียร์อะไรตรงนี้ก่อน ผมว่าประมาณนี้น่าจะได้ละ ประมาณแบบว่าเราไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นเนี่ยผมจะเริ่มจากการทำโครงมันขึ้นมาก่อนละกันทำกรอบมันก่อนปึ๊บปึ๊บซึ่งกรอบของต้นไม้นั้นไม่มีถูกผิดครับ ใช้ได้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ผมไม่แน่ใจว่าจะออกไปยังไงนะ คือก็ต้องลองดูนะครับออกเป็นหน้าตาประมาณนี้คือดูมันเอียงมาด้านนี้เนาะโอเค ผมว่าโคนต้นน่าจะ ได้แล้วแหละ แต่จะให้ดูนี่รู้สึกว่าผมทำโคนต้นกว้างไปหน่อย คือถ้าโคนต้นกว้างก็เท่ากับว่าเราก็ต้องทำสูงขึ้นไปด้วยเพื่อให้มันจะได้แบบว่าดูดีนะครับ ไม่งั้นมันก็จะดูแบบต้นป้อมๆเตี้ยๆอย่างเงี้ย ต่อไปนะครับ เรามาใส่ไม้ดีกว่า เอาไม้มาวางกัน ตรงนี้ถึงเวลาละ เอา ไม่กะไหนๆก็มาละนะครับ ขอตัวนี้หน่อย เปี้ยวเปี้ยวเปี้ยวโอเค ตอนนี้ได้โคนต้นมาประมาณนึง ผมว่ามันก็ใช้ได้นะ ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมว่าผมทำถึงข้างบนไปเลยดีกว่าไหมจะได้แบบว่าให้มันทีเดียวไปเลยอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วสำหรับในส่วนของต้นนะครับ ตอนนี้เหลือกิ่งก้าน ก็ในส่วนของกิ่งเนี่ยผมจะทำแบบว่าสักแยกออกมานะครับ เป็นประมาณสัก 3 กิ่งก็แล้วกันนะเขาเรียกว่าเป็นแบบว่ากิ่งใหญ่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยแตกแบบว่าก้านกิ่งก้านแบบเล็กๆออกไป แล้วก็มั่วๆไปอ่ะ เดี๋ยวก็มันก็ได้เองอ่ะ เฮ้ยใช้ได้อยู่นะ แต่ต้องใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้มันยังเล็กไปนิดหน่อยนิดนึง มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว ไอ้ pillager มาอยู่กับเพื่อนแกเนี่ยอะมาอยู่กับไอ้ ชื่ออะไรอะไม่รู้อะขี้เกียจตั้ง โอเค แล้วก็ตรงนี้อีกสักกิ่งหนึ่ง โอเคตอนนี้เราได้กิ่งมาอันใหญ่แล้ว3กิ่งซึ่งก็เดี๋ยวผมจะทำอันเล็กต่อเลยเฮ้ยแต่มัน <laughs> แปลกๆ ตรงนี้มันแบบยังไงก็ไม่รู้ว่ะผมว่าผมทำกิ่งกลางเลยว่ะตอนนี้เรามีกิ่งใหญ่ใช่ไหมกิ่งใหญ่มี3กิ่งเดี๋ยวก็จะทำกิ่งกลางงอกมาสักตรงนี้สักอันนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าด้านนี้มันโล่งนะครับ ประมาณนี้นะครับกิ่ง2กิ่งมาตรงนี้ดิจะได้ดู balance ขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็ตรงนี้กิ่งกลางเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมก็จะทำกิ่งเล็กออกมาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บซึ่งกิ่งเล็กนี้ก็เดี๋ยวต้องทำเยอะเลยแหละผมว่าน่าต้องทำเยอะเลย จากที่ผมได้ทำไปนะฮะผมยังคิดว่ามันน่าจะยังน้อยไปอยู่อาจจะต้องแบบอีกนิดนึงอ่ะขออีกนิดนึงก็คือตอนนี้ไม้มันเหลือนะไม่ใช่หรอกยังเหลืออีกตั้งเท่าไหร่นะตั้งเยอะแยะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมว่าต่อเติมอีกสักหน่อย ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับกิ่งก้านก็ต่อเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะจากเดิมเมื่อกี้เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณก็ไม่นิดนะก็เยอะอยู่แหละเดี๋ยวต่อจากนี้ก็จะมาทำในส่วนของใบหรือว่าดอกซากุระกันนั่นเองนะฮะซึ่งผมเดาว่าดอกซากุระตรงเนี้ยน่าจะพอคือถ้าไม่พอก็คืออาจจะผิดแผนไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรก็ค่อยมาเก็บทีหลังนะครับแต่ว่าผมว่าเท่านี้น่าจะพอแล้วแหละเนี่ยมันก็เยอะอยู่นะไปเริ่มทำกันเลยนะครับเริ่มจากต่อเติมข้างล่างขึ้นไปข้างบนผมจะทำยังไงวะเนี่ยฮะขออนุญาตดูนะขออนุญาตเปิด Google อันนี้คือผมเปิดจากชีวิตจริงนะครับก็วางมั่วๆเลยเนาะก็วางไปมั่วๆนะครับอ่ะไปวางไปเลยเน้นแบบว่าตามกิ่งไปเรื่อยค่อนข้างจะ <laughs> มันยังดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมต้องทำไปเรื่อย และนี่ก็คือดอกซากุระหลังจากที่ผมใช้ซากุระทั้งหมดในตัว What the fuck คือตอนนี้มันยังน้อยไงมันยังอยู่ฝั่งเดียวไงถ้าเกิดว่ามันคลุมหมดทุกๆกิ่งแล้วน่าจะออกมาใช้ได้นะผมว่านะอ่ะเดี๋ยวไปทำกันต่อดีกว่า เป็นยังไงกันล่ะทุกคนต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะใบไม้ข้างในตรงนี้ผมได้ใช้ไปจนหมดแล้วนะหมดทุกกล่องแล้วนะครับซึ่งก็ออกมาในลักษณะที่ค่อนข้างจะใช้ได้นะแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับยังเหลือในส่วนข้างบนซึ่งผมคิดว่าตรงกิ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวผมน่าจะต้องโละออกสักนิดนึงนะครับและคือข้างล่างต้องบอกเลยว่าข้างล่างตรงนี้มันคือฟาร์ม monster ขนาดย่อมก็คือแบบว่าข้างล่างนี่คือฟาร์ม monster ดิอ้าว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 ไอ้นี่อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย อะไรของเขาวะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมได้เอา Lightning Rod นะครับ มาแปะไว้เพื่อที่ว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ย ฝนมันตก แล้วแบบว่าฟ้าผ่าขึ้นมาเนี่ย แล้วถ้ามันผ่าลงตรงต้นไม้เนี่ยนะ รับรองเลยว่าชิปหายนะครับ ก็เลยเอามาปักตรงนี้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ฟ้ามันผ่าลงนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอลงไปเอาดอกซากุระเพิ่มแล้วกันนะข้างล่างนะ รู้สึกว่าจะยังเหลือใช่ไหม ประมาณนี้เดี๋ยวลองดูนะครับแต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะ ก่อนที่เราจะมาทำดอกซากุระเพิ่มเนี่ยนะ กิ่งตรงเนี้ยมันชักจะเยอะเกินไปหน่อย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมต้องตัดออกสักเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้ผมว่าน่าจะโอเคนะครับ ลงมานิดนึง เดี๋ยวไปต่อกันนะครับ วาง cherry blossom กันต่อดีกว่าครับทุกคน นี่ทีมที่3แล้วนะเนี่ย มานี่มานี่ ลงไปลงไป ก็แค่นี้ นี่ก็ตายไปซะ โอเค ตอนนี้ผมทำไปได้ใกล้เสร็จละ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อีกนิดเดียวตรงเนี้ย นิดเดียวอะเอาดอกตรงนี้ให้หมดนะครับ ตอนนี้เราเหลือ ผมเหลืออยู่แค่นี้ครับ ไม่ถึง1 shulker box ด้วยซ้ำ คือตรงเนี้ยถ้าผมใช้จนหมดตัวก็คือหมดแล้ว ก็เอาแค่ไหนแค่นั้น ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับต้นซากุระต้นนี้นะฮะ มันก็ยังไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่นะพูดถึงนะ ถ้าสมมติว่าให้เต็ม 10อะนะ ผมน่าจะให้สักประมาณ 7.5 มันก็ไม่ได้แย่นะ แต่มันก็ไม่ได้ดี ใจจริงผมอยากจะทำมันใหญ่กว่านี้นะ แบบว่าใบไม้อะแบบว่าให้มันฟูกว่านี้ ให้มันแบบออกด้านข้างมากกว่านี้ แต่ดูไกลๆก็ใช้ได้นะ ดูไกลๆก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่คือมันดูใกล้ๆปุ๊บมันเห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไง เดี๋ยวด้านล่างตรงนี้ผมทำรากสักนิดนึงดีกว่า คือต้องทำยากให้ทุยยากเลยทำรากให้มันใหญ่ๆหน่อย เพราะว่าต้นไม้มันใหญ่ไง ฮะ โอเค ประมาณนี้ผมว่าใช้ได้แหละ น่าจะเสร็จจริงๆแล้วนะครับสำหรับต้นซากุระ เตรียมไว้สำหรับการเลี้ยงสนิเฟอร์นะครับ บอกเลยว่าหรูกว่าบ้านกูอีก ขอปลูกต้นซากุระไว้ข้างใต้สัก 2-3 ต้นอะไรเงี้ย โอเค ไม่ดีกว่า <laughs> ไม่ดีกว่า ผมว่าไม่ต้องปลูกดีกว่า มันไปแย่งซีนไม่ใช่หรอกคือมันทำให้ต้นไม้ยักษ์เราดูเตี้ยลง ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมเนี่ยกดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วคลิปหน้าเรามาเอาสนิฟเฟอร์มาอาศัยข้างล่างนี้กันนะฮะ โอเค หันนี้หน่อย